มีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในวงเหล้ารุ่นพี่ได้ถามว่าเอาสักแก้วหรือเปล่ารีบตอบในทันใดไม่เอาครับพี่ไม่เอาเขาบอกว่าห่วงใยไม่อยากให้พี่ได้เมารุ่นพี่คิดในใจคนนี้มันแปลกๆทำไมกล้าพูดอะไรที่มันดูเหมือนแตกแยกรู้สึกประทับใจตอนได้ยินครั้งแรกเลยหาโอกาสไปเพื่อพูดคุยให้รู้แน่คุณครับทำไมไม่กินเหล้าเขาตอบทันใดผมไม่อยากมึนเมาไม่เข้าสังคมหรือไงมันดูไม่เหมือนเขาไม่รักกันหรือไงเลยไม่อยากมาเข้าเขาตอบด้วยใจที่แสนจะเบิกบานเพราะรักมากกว่าผมเลยไม่ทำตามสติจะคร่ำคร่าคิดแต่สิ่งไม่ดีงามเลยไม่เอาดีกว่าไม่อยากผิดศีลผิดธรรมไม่ใช่โลกสวยแต่อย่างใดบุญบาปที่อำนวยให้ทุกข์และสุขใจเราเองขาดสติทำไมต้องไปขยายไม่อยากให้บาปติดถึงวันที่เราต้องตาย ชักชวนกันใส่ความเมาเข้าในจิตเหมือนเราได้แบ่งปันสิ่งที่เป็นยาพิษสนุกไม่กี่วันแต่ตามไปชั่วชีวิตทุกคนต้องสุขสันต์แต่คงไม่ใช่สิ่งนี้ผมรักคุณพร้อมเป็นกำลังใจไม่ดีผมไม่หนุนแค่มาอธิบายเริ่มใหม่ได้ตลอดตอนนี้ยังไม่สายรักคุณเลยมาบอกก่อนวันที่ผมตายผมรักคุณพร้อมเป็นกำลังใจไม่ดีผมไม่หนุนแค่มาอธิบายเริ่มใหม่ได้ตลอดตอนนี้ยังไม่สายรักคุณเลยมาบอกก่อนวันที่ผมตายผมจะเล่าให้ฟังแต่ยังไม่ต้องเชื่อผู้ใหญ่ชวนเด็กทำขาดสติไปเป็นเบื่อปัญญาจะลดต่ำเพราะกรรมที่ทำไปขยายไปเท่าไหร่ก็เก็บทุกบาปไว้ในใจเกิดมากี่ชาติจะโง่บ้าขาดปัญญาเพราะชวนไปมึนเบาชวนไปกินสุราทำตามกันมานานความสุขก็ลดซาจะพบเจอแต่คนพาลและเจอแต่สิ่งชั่วช้าเห็นแบบนี้ผมเลยไม่ทำตามเข้าใจอย่างดีผมไม่ได้ใส่ความเป็นพลังให้ทุกทีคุณก็เห็นมานานถ้าคุณจะเดินหนีก็คงไม่มีใครห้ามมันบ่งบอกว่าคุณไม่รักผมเหมือนที่ผมให้แนวทางที่สุขสมแต่ไม่เป็นไรผมมีหมุดที่ปักลงใครจะตามไปเดี๋ยวผมจะไปส่งผมรักคุณพร้อมเป็นกำลังใจไม่ดีผมไม่หนุนแค่มาอธิบายเริ่มใหม่ได้ตลอดตอนนี้ยังไม่สายรักคุณเลยมาบอกก่อนวันที่ผมตายผมรักคุณพร้อมเป็นกำลังใจไม่ดีผมไม่หนุนแค่มาอธิบายเริ่มใหม่ได้ตลอดตอนนี้ยังไม่สายรักคุณเลยมาบอกก่อนวันที่ผมตายผมรักคุณพร้อมเป็นกำลังใจไม่ดีผมไม่หนุนแค่มาอธิบายเริ่มใหม่ได้ตลอดตอนนี้ยังไม่สายรักคุณเลยมาบอกก่อนวันที่ผมตายผมรักคุณพร้อมเป็นกำลังใจไม่ดีผมไม่หนุนแค่มาอธิบายเริ่มใหม่ได้ตลอดตอนนี้ยังไม่สายรักคุณเลยมาบอกก่อนวันที่ผมตาย